สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆทำผักรวม ผักแกงส้มผักรวมค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะแนะนำตัวผักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาผักไปแช่ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำเครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ผักแกงส้มเนี้ย วันนี้เลือกผักที่มันเวลาอยู่ในหม้อแกงส้มแล้วมันจะดูดน้ำแกงส้มเข้าไปในตัวเนื้อผักได้ดี อันแรกก็คือแตงโมอ่อนค่ะเพื่อน แตงโมอ่อนเลยเนี่ย ตัวเนี้ย เวลาแกงส้มแล้วมันจะดูดน้ำของแกงส้มเข้าไปได้เยอะมากนะคะ ตัวนี้คือแตงโมอ่อน และอีกตัวหนึ่งก็คือ อันนี้ตัวน้ำเต้า น้ำเต้าอ่อนนะคะ เพื่อน น้ำเต้าเนี่ย แกงส้มอร่อยนะคะ และอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือเขาเรียกว่าฟักแม้วหรือผักชโยเต้ นี้เราจะคุ้นกันก็คือเป็นยอดใช่ไหมส่วนมากเราทานยอดมันก็คือยอดฟักแม้วผัด แต่วันนี้เราจะใช้ลูกมันเนี่ยค่ะ เนื้อเขาสามตัวเนี่ย เนื้อเขาจะเหมือนกันเลยเพื่อน เนื้อแตงโมอ่อน เนื้อน้ำเต้า แล้วก็เนื้อฟักแม้วเนี่ยเขาจะคล้ายกันมากๆ คือไม่เละ เวลาแกงแล้วไม่เละ แล้วก็จะดูดน้ำแกงเข้าไปได้เยอะอร่อยนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีผักหัวก็คือเราใช้ไชเท้าตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ตัวแครอท แครอทนี้สร้างสีสันให้อาหารเรา แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ เขาสีสวยมาก แล้วก็อันนี้ตัวนี้ก็อร่อย แกงส้มอร่อยมาก อันนี้ผักบุ้งเขาเรียกว่าผักบุ้ง ผักบุ้งเย็นตาโฟเราเนี่ยค่ะ ผักบุ้งเย็นตาโฟนี่ก็เวลาแกงแล้วไม่เละนะคะ แกงอยู่ในหม้อแกงส้มแล้วเขาจะไม่เละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาล้างเราไปแช่ก่อน เราต้องล้างผักให้สะอาดด้วยการแช่ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปแช่ผักกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาปอก แล้วเดี๋ยวจะไปแนะนำเครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้างนะคะอ๋อบอกเพื่อนนิดนึงว่าวันนี้เคล็ดลับที่จะแกงส้มเนี้ยอยากให้เพื่อนติดตามให้ตลอดเลย เพราะว่าเป็นแกงส้มที่น้ำแกงข้นแล้วไม่เหม็นคาว มันเป็นเทคนิคของที่บ้านเราเลยค่ะ จะทำน้ำแกงส้มให้ไม่เหม็นคาวนะคะ ค่ะ วันนี้เป็นแกงส้มกุ้งลืมบอกไป โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ซิงค์เลยค่ะ ล้างผัก โอเคค่ะเพื่อน ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการล้างผักแล้ว เดี๋ยวจะเปิดน้ำผ่านผักก่อนนะคะ <laughs> ลืมปรับ จะล้างผ่านก่อนครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อเอาเศษสกปรกจากตลาดเนี่ยออกให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวเราถึงจะค่อยแช่นะคะ เพื่อนเนี่ยล้างไปรอบหนึ่งก่อนเลยทั้งหมดเลยเนี่ยล้างรวมกันล้างเพื่อล้างผิวเขาให้เอาล้างผ่านนะเพื่อนล้างผ่านน้ำเวลาล้างผักล้างผ่าน นะคะ ล้างให้ทั่วทุกอย่างเลยที่เราจะใช้ ทีนี้เราก็มาเตรียมน้ำที่เราจะแช่ผัก เพื่อขจัดสารพิษในผักนะคะ ที่บ้านนี้จะใช้ประจำก็คือตัวเบกกิ้งโซดา นะคะเบกกิ้งโซดา ตัวนี้ประโยชน์เยอะมากเพื่อลองหาข้อมูลดู แต่ตัวอันเนี้ยประโยชน์ของวันนี้จะใช้ก็คือเราจะใช้แช่ผัก จะใช้แช่ผักที่เราจะใช้นะคะ อันนี้ผักมันเยอะเราก็เลยใส่น้ำไปน้ำในหม้อนี้ประมาณ6ลิตร6ลิตรนะคะ6ลิตรตวงยังไง สมมติถ้าผักเยอะๆเพื่อนตวงน้ำเป็นลิตรเนี่ยเพื่อนง่ายมากเลย ถ้าที่บ้านทานน้ำอยู่เนี่ย ขวดเนี่ยมันก็ลิตรครึ่งแค่นั้นก็ตวงไปเลยเพื่อนจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ง่ายๆ ใช้นะ หาปริมาตรน้ำก็ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะตวงง่ายๆเลย ค่ะ ก็เดี๋ยวจะใส่ไปสักประมาณ1ช้อน นะคะ1ช้อน1ช้อนโต๊ะที่เรากินข้าวกันเนี่ยนะ แล้วก็คนให้เขาละลายก่อน เคยอ่านงานวิที่เขามีคนก็ทำวิจัยไว้นะคะ ที่พวกสารที่มากระจัดสารพิษที่ตกค้างในพืชผักเนี่ย เขาบอกว่าตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยได้ผลเยอะมากมากที่สุดอะอันดับหนึ่งอะนะคะ อันนี้คือผลงานวิจัยที่เราข้อมูลที่เราเคยค้นคว้ามานะคะ ก็โอเค ก็เราก็ผักใส่ไปเลย แช่ไปเลยค่ะทั้งหมด ผักก็แช่ไว้สัก 20 นาที วันนี้ผักเยอะเนาะผักเยอะแช่ไว้เลย 20 นาที แล้วเดี๋ยวพอครบ 20 นาที เราก็ เอาผักเนี่ยมาล้างผ่านน้ำอีกที แล้วก็ไปปอกไปหั่น อย่าลืมล้างนะคะเพื่อน เพราะว่า เราก็ไม่รู้ขบวนการผลิตของผักแต่ละอย่าง เขาผ่านอะไรมามั่งเนาะเราผู้บริโภคเราก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อนเนาะ ก็ง่ายๆอ่ะเพื่อนเบกกิ้งโซดาเนี่ย หาซื้อในร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ได้นะคะ มีหมดเลยค่ะ มีติดบ้านไว้เลยล้างผักล้างผักล้างผลไม้ เยี่ยมมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปแนะนำเครื่องปรุง อันนี้เราแช่ไว้ 20 นาทีนะเพื่อนนะ 15 นาทีถึง 20 นาทีอะไรก็ได้ แล้วแต่ปริมาณผักที่เพื่อนใช้อะวันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่เครื่องปรุงเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงมาจะอธิบายเรื่อง เครื่องปรุงแล้วนะคะ วันนี้บอกนิดนึงเราใช้แกงส้มกุ้ง เราใช้กุ้งนะคะ ในการแกงเป็นเนื้อสัตว์เนี่ย แต่ว่ากุ้งเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายตอนที่นะที่แกงสุกแล้วว่าเราทานกุ้งยังไงนะคะ ว่าเราใช้กุ้งยังไงในแกงส้ม ถึงจะกุ้งจะดูสดไม่แข็งไม่เหนียวค่ะ ทีนี้แกงส้มเนี้ยมันก็จะมี3รส 3 รสคือรสเปรี้ยวนำรสหวานตามและตามด้วยเค็มนิดหน่อยนะคะ ก็ วันนี้ เอารสเปรี้ยวก่อนแล้วกันเนาะรสเปรี้ยวอันนี้จะใช้น้ำมะขามเปียก ช่วย กับน้ำมะนาวคู่กันนะคะน้ำมะขามเปียกเนี่ยก็แช่ด้วย น้ำอุ่นแล้วเพื่อนก็คั้นเอาแต่น้ำให้ข้นๆเลยนะคะ ความเปรี้ยวของน้ำมะขามเนี่ยมันจะเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวยังไงล่ะเปรี้ยวแบบไม่โดดเด้งอ่ะเปรี้ยวแบบนัวๆไปอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราอยากให้น้ำแกงเราโดดเด้ง ด้วยความเปรี้ยวเราก็ใช้มะนาวช่วยน้ำมะนาวช่วยอันนี้เราคั้นเก็บไว้นะคะเวลามะนาวถูกๆก็คั้นเก็บไว้เลยค่ะใช้ช่องฟรีซไว้ได้ใช้ได้นานนะคะแล้วตัวต่อไปที่จะช่วยชูรสก็คือตัวน้ำตาลปี๊บ นะคะอาหารไทยแกงไทยเนี่ยจะมีตัวน้ำตาลปี๊บอันนี้คือน้ำตาลมะพร้าวอ่ะเพื่อนน้ำตาลเนี่ยจะมี2แบบคือน้ำตาลที่มาจากต้นมะพร้าวกับอีกตัวนึงคือเรื่องน้ำตาลโตนดอันนั้นจะมาจากต้นตาลอันนั้นจะหวานแหลมอันนี้ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวจากต้นมะพร้าวจะมีความมันนะคะแล้วความเค็มก็ใช้น้ำปลาช่วยนะคะแล้วทีนี้ก็จะมาบอกถึงน้ำพริกที่ใช้ตัวนี้ล่ะคือน้ำพริกแกงส้ม นะคะน้ำพริกแกงส้มซื้อได้ที่ร้านเลยค่ะ อันนี้วันนี้เราใช้2ขีด ทีนี้น้ำพริกแกงส้มเนี่ยแม่ค้าเขาจะเติมกระชายมาให้เราเลย กระชายที่ร้านเขามีกระชายบดแล้วเขาเติมมาให้เราเลยถามว่าเติมทำไมกระชายคือตัวนี้นะคะเพื่อนตัวนี้กระชาย นะทีนี้ในน้ำพริกแกงเนี่ยแม่ค้าเขาใส่มาให้เราเลย ถ้าเขาไม่ใส่มาเพื่อนก็เอาอย่างเงี้ยค่ะส่วนอย่างเงี้ย มาหั่นแล้วโขลกเพิ่มไปในน้ำแกงเลยนะคะเพราะว่าตัวกระชายเป็นสมุนไพรชั้นยอดเพื่อนๆรู้อยู่แล้ว แต่ที่เรามาใช้กับอาหารเนี่ยส่วนมากเราจะมาใช้ในการดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์เน้นเลยนะคะดับกลิ่นคาวชะงัดนักแล้วก็เพิ่มความหอมให้กับน้ำแกงของเราเลยค่ะเนี่ยกระชายนี้สุดยอดพูดถึงสรรพคุณที่จะมาใช้กับอาหารนะคะเขาโดดเด่นในการดับกลิ่นคาวแล้วก็อีกตัวหนึ่งใช้เพื่อนเพิ่มไป ในน้ำพริกเนี่ย คือหอมแดง2ขีดนี่เพื่อนก็เพิ่มอีกสัก 3-4 หัวก็ได้นะหั่นละเอียดแล้วโขลกปนไปนะคะเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มไปในตัวน้ำพริก ที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยเราเพิ่มไปเพื่อความหอมแล้วก็ประโยชน์ต่างๆนะคะ ตัวกระชายนี่อีกนิดนึงเพื่อนสามารถหั่นเป็นชิ้นๆน่ะใส่ไปในน้ำแกงด้วยก็ได้นะ หั่นไปเหมือนเป็นผักอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวแกงอันเนี้ยเดี๋ยวจะหั่นใส่ไปให้ดูด้วย แล้วทีนี้เรามาดูว่าเราจะทำน้ำแกงยังไงให้ข้น นะคะ สูตรของที่บ้านเนี่ยจะใช้ตัวนี้คือ ตัวทูน่าปลาทูน่านะคะ เพื่อเลือกยี่ห้อไหนก็ได้ ก็เอาเราใช้ในน้ำเกลือทูน่าในน้ำเกลือ เดี๋ยวพอเราโขกที่เราโขกเครื่องแกงที่ส่วนที่เราจะเพิ่มเนี้ย โขกละเอียดดีแล้วเราก็เอาทูน่าเนี้ยโขกไปในน้ำแกงด้วยเลย เพื่อเพิ่มความข้น ความเข้มข้นแล้วทูน่าเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ เพื่อนไม่เหม็นคาว จะเป็น เราจะได้น้ำแกงที่มีความหอมไม่เหม็นคาว แล้วก็ มาช่วยกระชายมาช่วยชูโรงอีก ก็คราวนี้น้ำแกงเราไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพอผักได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะล้างจะหั่น แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำน้ำแกงกันเลยนะคะมาเริ่มปรุงน้ำแกงกันเลย เดี๋ยวเจอกันที่ตอนปรุงน้ำแกงนะคะคืออธิบายนิดนึงน้ำแกงส้มที่จะทำเนี้ยมันจะเป็นน้ำแกงส้มพื้นฐานเลย เพื่อนสามารถจะมาทำเป็นแกงผักรวมก็ได้ หรือเพื่อนจะแยกหลังจากที่ปรุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนยังไม่ต้องใส่ผักแล้วแยกเอาน้ำแกงส้มเนี่ยเก็บไว้ เอาไปทำแกงส้มชะอมไข่ทอดอะไรก็ได้ คือแยกไว้หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วก่อนค่อยใส่ผักรวม แต่เมนูวันนี้ที่จะทำเนี่ยเราทำผักรวม นะคะ ก็คือแนะนำได้เงี้ยไหนน้ำแกงส้มเนี่ยจะเป็นน้ำแกงส้มพื้นฐานเลย เพื่อนสามารถเอาไปดัดแปลงได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอผักได้ที่แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ผักที่เราแช่น้ำไว้แช่เบกกิ้งโซดาไว้เมื่อสักครู่นะคะ 20 นาทีผ่านไปมาล้างผ่านน้ำอีกครั้งแล้วก็มาปอก ตอนนี้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนเดี๋ยวจะให้ดูแต่ละตัวนะคะ ตัวนี้คือแตงโมอ่อน นะ ตัวเนี้ยที่เขาจะดูด น้ำแกงเข้าไปได้ดีมากนะคะ ตัวนี้คือแตงโมอ่อน แล้วก็ตัวนี้คือตัว ฟักแม้ว เห็นไหมเพื่อนหน้าตาจะคล้ายๆกันเลย แต่ฟักแม้วนี่เนื้อเขาจะเนียนกว่า เนียน อันเนี้ยเขาจะไม่เละเลย นะคะ เนี่ยไม่เละเลยดีมาก แล้วก็ตัวนี้คือตัวน้ำเต้า น้ำเต้าเนื้อเขาจะหลวมหน่อย นะ หลวมนิดนึง นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือแครอท แครอทเนี่ยเพิ่มสีสัน ตัวเขาเองก็มีประโยชน์นะคะ ก็หั่นให้มันดูเก๋ไก๋ปอกให้มันมี texture หน่อย มันสวยอะสีสวย และอันนี้ก็ไชเท้าเนาะ ปอกคล้ายๆกัน และตัวนี้ก็คือผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเย็นตาโฟ และอีกตัวหนึ่งก็คือ ถั่วฝักยาว หรือเพื่อนชอบผักอะไรที่คิดว่าชอบนะ เพื่อนใส่ไปได้เลยค่ะ ผักมีประโยชน์หมด น้ำแกง ทานไปแกงส้มเนี่ย ใครที่ท้องผูกนะ ทานเลยค่ะ เพราะในเครื่องปรุงมันจะมีตัวน้ำมะขามเปียก อันนี้ก็จะเป็นยาระบายอ่อนๆนะ แล้วก็ผักทั้งหลายนี่ก็ให้กากใยให้วิตามิน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนทานได้จะดีมาก อ้อลืมอีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้คือ กระชายที่หั่นแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ไปในแกงในน้ำแกงเหมือนผักเลยเนาะ และอันนี้ตัวนี้ก็คือน้ำ เครื่องแกงเมื่อกี้ที่แนะนำว่าให้โขลกซื้อมาจากตลาดแล้วโขลกเพิ่มไป โขลกหัวหอมเพิ่มไปโขลกกระชายเพิ่มไปแล้วก็ ใส่น้ำแกงโขลกเนื้อปลาทูน่ากระป๋องในน้ำเกลือเนี่ยเพิ่มไป เพื่อให้มันเดี๋ยวน้ำแกงเราจะได้ข้นนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำแกงนะที่เตาเลยโอเคค่ะ นะคะค่ะอันนี้ในหม้อเนี้ยอันนี้คือน้ำล้างครก นะคะเพื่อนดูนิดนึง <laughs> น้ำแกงไทยจะต้องมีการมีโขกด้วยครกมีการล้างน้ำครกน้ำจากครกอันนี้เนี่ยใส่น้ำเปล่าแล้วก็ใส่น้อยไว้ก่อนนะคะน้ำแกงส้มเนี่ยให้เพื่อนใส่น้อยไว้ก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะเปิดไฟนะ เปิดไฟเนี่ยช่วงแรกก็ให้ อ่อนๆไว้ก่อนยังไม่ต้องแรงมากนะ ทีนี้ เราก็เริ่มขั้นตอนนำ น้ำพริกแกงที่เราโขลกต่างๆไว้เนี่ยนะ เพื่อนก็ลงไป ในหม้อได้เลยนะคะ ใส่น้ำน้อยไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยๆปรุงเราเติมได้เพราะถ้าน้ำน้อยเนี่ยเราจะแก้ปัญหาได้ง่ายแต่ถ้าน้ำเยอะเลยเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอะไรได้ยากถ้าเกิดมัน ชิมแล้วรสมันไม่เข้าที่แกงส้มเป็นอะไรที่แกงยากนะเพื่อน ชิมรสนานมากกว่าจะเข้าที่ แล้วแกงส้มเนี่ยเห็นไหมคะพอใส่เนื้อปลาอะไรไปเนี่ยน้ำมันก็จะค่อนข้างดูดีนะไม่ใส แล้วตัวนี้หอมมากเลยนะเพื่อนหอมกระชายนะคะ เนี่ยหอมหอมไม่มีกลิ่นคาวของปลาแม้แต่นิดเดียวนะคะ อันนี้เราก็ใส่พระเอกของเราไปได้เลยค่ะนี่คือพระเอกนะ พระเอกสมุนไพรไทยพระเอกใส่ไปเลยตอนนี้เลย แล้วก็ คือเราจะปรุงตอนที่น้ำมันยังไม่เดือดนี่เลยเพื่อนนะเพราะว่าทำไมรู้ไหม ถ้าเราไปปรุงอีตอนที่น้ำมันเดือดเดือดเนี่ยเราชิมเนี่ยลิ้นเราจะชาเลยทีนี้เราจะมาปรุงสองครั้งคือปรุงตอนนี้ก่อนให้มันมีรสชาติ มีเปรี้ยวนำมีเปรี้ยวนำมีหวานตามมีเค็มนิดๆพอหลังจากที่เรารสที่เราโอเคแล้วพอได้แล้วเนี่ยเราก็จะเติมผักใส่ผักลงไป แล้วก็ทิ้งให้ก็เดือดแล้วปิดฝาแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงอ่ะให้น้ำผักจากผักมันออก เราก็จะมาชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้ปรับอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะเติมเพิ่มอะไรดี นะคะอันนี้น้ำยังไม่ร้อนนะเพื่อนนะ เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกเลยเนี่ย น้ำมะขามเปียกเนี่ยเป็นยาระบายตัวยอดเลยนะเพื่อน ใครท้องผูกถึงได้บอกให้กิน แกงส้มเนี่ยสุดยอด นะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ใส่กะคร่าวๆไปก่อนเพื่อนดูจากปริมาณผักที่เราใช้ ใส่คร่าวๆไปก่อน นะ เนี่ย ชิมตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนเนี่ยเราจะชิมง่ายลิ้นเราจะยังไม่ชา ถ้าเราไปชิมอีตอนที่มันน้ำมันเดือดแล้วเนี่ยชิมยากมาก ลิ้นเราจะชา แล้วก็เติมเค็มไป อ๋อบอกนิดนึง ว่าถ้าชิมแล้วเนี่ยถ้ามันไม่เผ็ดถูกใจเนี่ยนะ เพื่อนก็น้ำพริกแกงเมื่อกี้2 ขีดเนาะก็เหลืออยู่เพื่อนเติมไปได้เลยนะเพื่อให้มันถูกใจในความเผ็ดเพราะความเผ็ดระดับความเผ็ดแต่ละบ้านเนี่ยจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่หมดไว้ก่อนเลยเพราะเดี๋ยวมันเผ็ด ความเผ็ดเติมที่หลังได้เพื่อนดูน้ำแกงดิคะเนี่ยหลังจากที่ทำเนี่ย เห็นไหมคะ ข้นเลยอ่ะสวยเลยข้นน่าทานมากเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ขนาดยังเป็นน้ำเย็นๆนะยังไม่ได้นั่นอ่ะเดี๋ยวเราจะเติมเค็ม เดี๋ยวจะอธิบายนิดนึงว่าเค็มเนี่ย เพื่อนเพื่อนไม่จำเป็นต้องใส่ให้เค็มมากนะเอาให้รสเปรี้ยวกับหวานนำไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเราใส่ในน้ำแกงเราให้เค็มเลยเนี่ย ความเค็มเนี่ยมันจะไปแทรกอยู่ในไปแทรกตัวอยู่ในไอ้พวกผักต่างๆอะผักที่เราใส่เนี่ยใส่ แตงโมอ่อนอะไรถ้าเราอุ่นแกงถึง2 ครั้งหรือ3 ครั้งไปเนี่ยในตัวผักเราจะเค็มเลยเพราะว่า ตัวความเค็มในน้ำปลาเนี่ยมันเข้าไปแทรกไปแทนที่เพราะฉะนั้นเค็มเนี่ย เพื่อนสามารถเอามาปรุงตอนที่เพื่อนจะเสิร์ฟก็ได้นะ จะเสิร์ฟแต่สมมติที่บ้านติดชอบเค็มเงี้ยเพื่อนก็เอามาปรุงทีหลังได้นะไม่มีปัญหาแต่ว่าในน้ำแกงอ่ะอย่าใส่เขาให้เวลาชิมอย่าให้เขามีรสเค็มออกมานำ ให้มีเปรี้ยวนำมีหวานตามนะคะ แกงส้มเป็นแกงที่แกงยากมากนะเพื่อนแกงยังไงให้มันได้3 รส <laughs> ยากมาก เป็นแกงที่ปราบเซียนจริงๆแกงยากเดี๋ยวลองชิมก่อนนิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วหลังจากที่ใส่น้ำมะขามลงไป ตอนนี้มีเปรี้ยวแล้วค่ะเริ่มเปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวนำเปรี้ยวนำเนาะหวานตาม หวานตามอีกหน่อย เนี่ยตอนนี้เราจะชิมง่ายตอนน้ำแกงมันยัง ไม่ร้อนเนี่ยเรา ลิ้นเราเนี่ยยังไม่ชามันก็จะชิมง่ายเนาะ ชิมง่าย แต่ถ้าเราไปชิมอีตอนมันร้อนๆอยู่เนี่ยโอ้โหชิมยาก เดี๋ยวหลังจากที่ ใส่ผักไปแล้วปิดฝาทิ้งไว้สักพักแล้วเรากลับมาชิมใหม่ได้นะ เรากลับมาชิมตอนนั้นอีกครั้งหนึ่งได้ไม่เป็นไรเพราะว่า คือแกงส้มเนี่ยจะบอกนิดนึงว่าคือแกงแล้วทานเลยอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยอร่อยนะเหมือนน้ำมันยังไม่เข้าไปแทรกซึม ในตัวผักต้องรอให้เขาได้ที่สักนิดนึง เดี๋ยวเราจะเติมมะนาวให้ความเปรี้ยวมันเด้งมาหน่อยเนาะโดดเด้ง <laughs> แก้วมันหก ทีนี้เราใส่น้ำน้อยไปเนี่ยเกิดเราเติมอย่างเงี้ยเกิดมันเปรี้ยวไปมันหวานไปเพื่อนก็เอาน้ำเปล่ามาเติมได้นะคะมาค่อยๆลดความรุนแรงของรสชาติลงไปได้ เห็นไหมคะเนี่ยเพื่อนเวลาโขลกน้ำแกงด้วย ทูน่าสูตรเราเนี่ยมัน จะข้นเลยอ่ะน้ำแกงมันจะข้นเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอชิมได้รสแล้วก็เดี๋ยวจะเร่งไฟพอเร่งไฟแล้วก็จะทยอยใส่ผักเลยนะคะแล้วปิดฝา แล้วตัวสำหรับตัวกุ้งนะเดี๋ยวหลังจากที่แกง ได้ที่แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่ากุ้งเราจะทำไว้ยังไงเอาไว้ใส่เราจะไม่ใส่ในขั้นตอนนี้นะ เพราะว่ากุ้งเนื้อกุ้งอ่ะถ้าเราใส่ไปตอนเนี้ย เนื้อมันจะแข็งแล้วมันก็จะหดตัวกุ้งมันจะไม่น่าทานเลยอ่ะมันจะแข็ง เนื้อมันโดนความร้อนนานๆมันจะแข็งแข็งแล้วก็หดตัวเลยเล็กตัวเล็กนิดเดียว นะคะ เดี๋ยวชิมอีกทีนึงเนาะ เริ่มเข้มข้นแล้วค่ะเริ่มได้ละเริ่มได้ละ เอาเค็มอีกนิดนึงเติมเค็มอีกนิดนึง แต่จะบอกเทคนิคนิดนึงว่า แกงส้มเนี่ยมันปรุงยากถ้าสมมุติว่าเพื่อนใส่พวก ผงชูรสหรือรสดีเนี่ยมันจะปรุงให้ได้3รสเนี่ยมันปรุงยากเพราะว่า เวลาเราใส่พวกรสดีหรือชูรสลงไปเนี่ยไอ้ประสาทรับรสในลิ้นเราเนี่ยมันจะเปิดหมด เวลามันจะทานแล้วมันจะรู้สึกนัวๆน่ะมันจะไม่มีรสไหนเด่นมาเพราะฉะนั้นที่บ้านเวลาแกงเนี่ยแกงส้มตัวเดียวเนี่ยนะจะไม่ใส่เลยจะไม่ใส่พวกชูรสไม่ใส่รสดีเพราะว่า มันชิมยากแล้ว มันต้องไม่อาหารไทยเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวในเรื่องรสชาติ แล้วแต่ภาคแล้วแต่บ้านนะคะเดี๋ยวก็จะเริ่มใส่ตัวที่ แข็งๆก่อนเลยอันนี้ฟักแม้วนะฟักแม้ว เนื้อเขาแน่นมากค่ะ ไม่เละเลยนะคะเพื่อนไม่เละเลยเนี่ยตัวเนี้ย ใส่ไปได้เลย แล้วก็แตงโมอ่อนนะคะแตงโมอ่อนใส่ไปเลย แล้วก็ขอไชเท้ากับแครอท ค่ะเพราะมันเป็นอะไรที่แข็งๆใส่ไปด้วยกันเลย ค่ะเนี่ยก็จะ ผักเห็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะยุบตัวลงไปอีกนะเพื่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจเดี๋ยวพอน้ำเขาร้อนเนี่ยผักเขาจะมีความร้อนเลยเดี๋ยวเขาจะยุบตัวลงไป นะ หรือทยอยเติมเพิ่มทีหลังก็ได้นะคะ เนี่ยครับเดี๋ยวทยอยเติมเพิ่มไปพอมันยุบตัวแล้วก็เพิ่มอีกได้ไม่ต้องตกใจ นะคะเดี๋ยวเราเพิ่มลงไปอีกทีหลังได้ ให้ส่วนนี้มันยุบตัวก่อนเนาะ เอา ถั่วนี้จะเหนียวหน่อยมันหมายว่า มันจะสุกแล้วมันจะไม่มีปัญหาอะไรมันจะอยู่ในน้ำแกงได้นะคะเดี๋ยวดูตอนมันยุบตัวเดี๋ยวจะมาชิมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เดี๋ยวให้น้ำเดือดแล้วปิดฝาไว้ เดี๋ยวพอให้น้ำจากผักเนี่ยเขาออกมาอีกนิดนึงว่าแล้วเดี๋ยวมาชิมอีกครั้งหนึ่งว่าจะให้เป็นยังไงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะให้มันเดือดก่อนเนี่ยผักมันดูเดี๋ยวพอตอนเขาเดือดแล้วนะเขาจะยุบตัวลงไป ยุบตัวลงไปอีกนิดนึงนะ ถ้าไม่เผ็ดก็อย่าลืมนะเพื่อนเติมได้เนี่ย น้ำแกงที่เหลือพริกแกงที่เหลือเนี่ยเติมได้ค่ะเพื่อน นะเติมได้ เติมได้ตามใจเลยความเผ็ดเนี่ย เนาะเดี๋ยวน้ำผักเขาก็จะออกมาเห็นไหมน้ำเริ่มร้อนเขาก็จะเริ่ม ยุบตัวละเดี๋ยวเราก็จะเติมผักอะไรก็เติมไปนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เติมเปรี้ยวนำเลยจำไว้เลยว่าน้ำแกงเดี๋ยว ช่วงมันเดือดแล้วก็ปิดฝาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปทำกุ้ง แล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูขั้นว่าเราทำกุ้งยังไง เอาไว้ทานกับแกงส้มเนี้ยมันจะได้เนื้อมันจะได้ไม่เละ ค่ะเพื่อนตอนนี้ก็น้ำแกงเราเดือดแล้วเห็นไหมคะเดือดพล่านแล้วแล้วก็ เนี่ยผักก็ยุบตัวลงไปเยอะเลยเห็นไหมเห็นไหมน้ำแกงเด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหม สีสวยไหมเพื่อนสีน่าทานเนาะ สีโอเคเลยอ่ะสีแกงส้มเนี่ย มันไม่มีกลิ่นของ กลิ่นคาวอะไรเลยอ่ะไม่มีเลยเนาะ เนี่ย เทคนิคง่ายๆ หอมมากหอมหอม ค่ะเดี๋ยวปิดฝาปิดไฟแล้วก็ปิดฝาไว้เนาะให้น้ำมัน ปิดไฟเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วเดี๋ยว ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หม้อเมื่อกี้ที่เราปิดฝาไว้ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะเพื่อน น้ำแกง ผักเขาก็ออกเอาน้ำของผักออกมาแล้วนะคะเนี่ยตอนนี้ประมาณนี้ อันนี้หลังจากปิดแก๊สเมื่อกี้ไปประมาณครึ่งชั่วโมงไปทำกุ้งเนาะเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ยังหอมหอมมากๆอยู่นะคะเนี่ย ทีนี้เราก็มาชิมขั้นตอนนี้ อันนี้น้ำแกงมันเย็นนะคะ มันเย็นแล้วก็ชิม อันนี้สามารถเติมหวานได้อีกนิดนึงนะคะ เติมหวานได้อีกนิดหน่อย เนาะ ไม่ต้องเยอะมาก นิดเดียว เค็มก็เดี๋ยวไปเติมข้างนอกตอนที่เราจะเสิร์ฟจะกินนะคะ ทีนี้ไอ้รสชาติเนี่ยเพื่อนๆเอาตามที่บ้านชอบเลยก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้เราทำเนี่ยจะเป็นแบบรสชาติที่บ้านเราทานก็คือเปรี้ยวนำหวานตาม เค็มเนี่ยเราไปเติมมาทีหลังนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนกุ้งนะคะ เราทำขั้นตอนกุ้งว่าแต่กุ้งเราทำยังไง เราก็เอาหม้อเนี่ยค่ะเพื่อนมาแบ่งน้ำแกงนี้ออก นะคะ หลังจากน้ำแกงที่เราชิมแล้วเราโอเคแล้วเนาะรสชาติ เดี๋ยวเราจะแบ่งน้ำแกงเนี่ยเอามาทำกุ้งให้สุกในน้ำแกงอันนี้หม้อนี้ แล้วเวลาเพื่อนจะเสิร์ฟก็ ตักกุ้งอันนี้ไปเสิร์ฟได้ นะคะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวจะ move หม้อนี้ไปตรงนู้น โอเคค่ะ ทีนี้กุ้งเนี่ยเพื่อนทำไว้สองแบบให้เพื่อนดู อันนี้แบบที่ไม่มีหางเนาะที่บ้านชอบทานแบบนี้คือเอาหางออกให้หมด กับอันนี้แบบที่ไว้หางเนาะ เดี๋ยวลองดูใช้ไซส์กลางๆอะค่ะกุ้ง แล้วก็ตั้งหม้อเลยเนาะเปิดแก๊ส ให้น้ำเดือด ให้น้ำเนี้ยเดือดแล้วเดี๋ยวเอากุ้งมาใส่ นะคะเพื่อนเพื่อนก็จะให้ เปิดให้ความร้อนพอประมาณหน่อยให้กุ้งเขาสุก แล้วก็สุก ขนาดที่เราพอใจอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงให้เขาสุก ให้น้ำเขาเดือดแป๊บนึงนะคะ เวลาจะเอาเนื้อสัตว์ใส่ในน้ำแกงเนี่ยต้องให้ไฟเขาแรงนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเหม็นคาวนะ ต้องให้เขาน้ำเขาเดือดก่อนนะคะ เนื้อสัตว์เนี่ยเพื่อนสามารถเปลี่ยนเป็นปลาก็ได้นะคะปลาที่เพื่อนชอบเลยก็ทำแบบเนี้ยแยกน้ำแกงออกมา แล้วก็เอาปลาที่เราหั่นแล้วมาใส่อย่างเงี้ย เวลาเราจะเสิร์ฟแล้วก็ตักตัวแกงส้มแล้วก็เอาปลาใส่เอาปลาที่เราอยู่ในน้ำแกงส้มเนี่ยใส่ไป ปลาก็จะไม่แข็งไม่เละ อันนี้เขาเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง เดือดแล้วค่ะ อันนี้แบบไม่มีหางนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะตักให้เพื่อนดู อันนี้ไม่มีหางนะคะอันนี้ไม่มีหาง <laughs> แล้วฝั่งนี้แบบไว้หางเดี๋ยวเพื่อนดูว่าอะไรเก๋ไก่ก็เลือกเอาเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะกุ้งเขาจะ กำลังกินได้ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนไปปล่อยเขาอยู่ในหม้อแกงตลอดเงี้ยมันก็จะ สุก เหนียวเนื้อเหนียวเนื้อแน่นเนี่ยก็ใกล้สุกแล้วนะคะเนี่ย แค่นี้ก็สุกได้แล้วค่ะเนี่ย มากไปก็มันจะเนื้อมันจะเหนียวประมาณนี้ค่ะอันนี้แบบไว้หางเก๋ไปอีกแบบไหมคะแต่ที่บ้านเนี่ยชอบแบบ นี่ค่ะไม่ต้องมาคอยเอาหางออกก็ทานแบบนี้ได้หมดเลยค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะเพื่อนก็แยกเนื้อเนี่ยทำเนี้ยสามารถเป็นปลาได้เป็นกุ้งได้นะคะเนี่ยแบบเนี้ย เพื่อนก็ปิดไฟเก็บไว้แค่นี้เองค่ะแล้วก็เสิร์ฟแล้วก็ราดใส่ไปในชามนะคะ ขอบคุณมากๆที่ชมวิดีโอนี้นะคะขอถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆแชร์ด้วย อยากให้เพื่อนกด ติดตามเพื่อให้กำลังใจกดไลค์ให้ด้วยนะ